การสร้างสายสัมพันธ์ สร้างตัวตน และพื้นฐานของสมองที่ดี ด้วยการทำงาน การที่เด็กได้ช่วยเหลือตัวเองในกิจวัตรประจำวัน ถือเป็นการทำงานอย่างหนึ่ง พ่อแม่สามารถฝึกลูกง่ายๆด้วยการบอก หรือพูดในสิ่งที่จะทำกับเด็ก การทำให้เด็กดู ทำด้วยกัน หรือทำไปพร้อมๆกัน จับมือทำ และการปล่อยให้เด็กทำด้วยตนเอง การบอกในสิ่งที่จะทำกับเด็ก ทำให้ดู จับมือทำ ทำด้วยกัน และการปล่อยให้เด็กทำเองนี้ พ่อแม่สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่แรกเกิด ด้วยการฝึกจากเรื่องง่ายๆ เช่น การมองตามเสียงเรียก และค่อยๆยากขึ้น เช่น ยกแขนขา เคลื่อนไหวร่างกาย และการทำงานประสานกันระหว่างการมองเห็นกับการเคลื่อนไหวตามพัฒนาการของเด็ก